ข้อที่หนึ่งครับผม ส่วนใดครับผมของดอกที่มีผลต่อการสืบพันธุ์น้อยที่สุดครับผมขีดเส้นใต้เลยครับผมนะฮะคำว่ามีผลต่อการสืบพันธุ์ครับผมนะของดอกครับนะปกติแล้วการสืบพันธุ์ของดอกครับผมนะจะเกิดขึ้นที่อะไรลูก จะเกิดขึ้นที่เกสรตัว ตัวเมียถูกป่ะครับเกสรตัวเมียนะฮะอันนี้เกิดการปฏิสนธินะครับส่วนเกสรตัวผู้ลูกมีไว้ทำอะไรลูกเกสรตัวผู้เกสรตัวผู้ก็มีไว้ในการสร้างละอองเรณูนะฮะสร้างละอองเรณูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเกสรตัวผู้ไม่มีได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเกสรไม่มีเกสรตัวผู้ก็จะไม่มีละอองเรณูถ้าไม่มีละอองเรณูจะเกิดการปฏิสนธิไหมลูกไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นครับผมนะฮะเกสรตัวผู้ต้องมีเกสรตัวเมียต้องมี <coughs> ทีนี้ครับผมเหลือกลีบดอกกับกลีบเลี้ยงและนะครับตัวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือกลีบดอกครับผมกลีบดอกมีไว้ทำไมฮะกลีบดอกมีเอาไว้ในการล่อแมลงนะฮะโดยที่ตรงโคนของกลีบดอกครับผมจะมีกลิ่นนะฮะอาจจะมีต่อมน้ำหวานอยู่นะครับแล้วก็ตัวดอกกลีบดอกสังเกตดูจะมีสีสันที่สวยงามนะเพื่อจะล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรให้นะครับเพราะฉะนั้นกลีบดอกจำเป็นต้องมีฮะส่วนที่มีการมีผลต่อการสืบพันธุ์น้อยที่สุดตอบข้อ ข้อที่สี่ครับผมกลีบเลี้ยงนะฮะกลีบเลี้ยงมีหน้าที่ในการป้องกันดอกขณะตูมนะฮะป้องกันดอกขณะตูมนะป้องกันดอกขณะตูมจดตามไปนะลูกนะนะครับเพราะข้อนี้ตอบข้อสี่นะลูกนะยัง easy อยู่เนาะ